สวัสดีครับเราจะทายไดโนเสาร์ทั้งหมด มีหลายประเทศไดโนเสาร์ ตัวที่หนึ่งแรปเตอร์
แรปเตอร์เหรอครับ
ใช่
โอเค ตัวต่อไป
คอยาว
ไดโนเสาร์อะไรนะ
ไดโนเสาร์คอยาว
โอเค
กินพืช
กินพืชไหม
กิน
มันกินพืชเหรอ โอเค
ค้างคาวไดโนเสาร์
อะไรนะ
ค้างคาวไดโนเสาร์
โอเคค้างคาวไดโนเสาร์
สไปโนซอรัส
ต่อไป ไหนนะ
สไปโนซอรัส
สไปโนซอรัส โอเค
แอง แองกิโลซอรัส
ตัวนี้อะไรนะ
แองกิโลซอรัส
แองกิโลซอรัส
มีหางปุ่ม
มีหางด้วย โอ้โห
หางปุ่ม คอยาวหุ่นยนต์
ตัว ไดโนเสาร์อะไรนะ
คอยาวหุ่นยนต์
คอยาวด้วย เป็นหุ่นยนต์
ใช่
โอเค
ตาก็ดำ แรปเตอร์วิ่งเร็วน่ารัก
ตัวนี้ มันกินอะไรเป็นอาหารเนี่ย
กินเนื้อ
ไหนโชว์ให้ดูซิมันเป็นตัวยังไง โอ้โห
นี่มีสีฟ้า มันน่ารักมาก มีตัวอีก อู้ตัวคอยาวด้วย คอยาวว่ายน้ำได้ ติงลัง
มันเป็นไดโนเสาร์อะไร
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ว่ายน้ำได้
อ๋อ
กินปลา
ต่อไป
สเตโกซอรัส ตัวลูก
สเตโนซอรัส
สไปโนเปิดเสียงได้ดู
ตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ย
สไปโนซอรัส
ลองวางดูสิ มันจะเป็นยังไง
มันพูดเสร็จก็เต้นนะ รอแป๊บนึง
อ๋อ มันจะเต้นเหรอ
เต้น แต่ว่าอย่าเพิ่ง
มันจะเต้นหรือเปล่านะเนี่ย ไอตัวก็อดซิลล่าหรือเปล่าตัวนี้
ใช่ แต่มันมีหลังอันเดียวหนังสไปโน แต่ยังไม่เต้นขอปิดก่อน
ปิดก่อนยังไม่เต้น อ้าว ตัวต่อไป
คอยาว
เป็นไดโนเสาร์อะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์กินพืช ก็เปิดเสียงให้ดูนี่
โอ้
ยังไม่ได้แต่แค่โชว์เฉยๆ
อ๋อ ไดโนเสาร์คอยาวกินพืชเหรอ
ใช่ฟันแหลมน่ารัก มาก
โอเค ปิดไว้ก่อน ตัวต่อไปอะไรนะ
สเตโอซอรัสตัวใหญ่
โอ้ตัวนี้อะไรนะ
สเตโกซอรัส
หันหน้ามาทางนี้สิ
กลับหลัง
อ๋อ ตัวนี้ตัวอะไร
ไม่มีชื่อ
ชื่ออะไรนะ ไหนดูสิ
อืม
ไทแลน โนซอรัส
ไทแรนโนซอรัสสไปโนซอรัส
อ๋อ เก่งมาก
คอยาวกินพืชมีตัวเยอะๆคอยาวไทรเซราทอปส์
ไทรเซราทอปส์ตัวนี้อะไร
ทีเล็ก
ทีเล็กกินอะไรเนี่ย
กินเนื้อ ตัวนี้สู้กัน
อ๋อ ตัวอะไรเนี่ย สีส้มเนี่ย ชื่ออะไร
ทีเล็กสู้กัน
ทีเล็กเหมือนกัน
สู้กัน ทีเล็ก คาราโลฟัส ไทรเซราทอปส์ไทรเซราทอปส์หุ่นยนต์สเตโกซอรัส ไวโก
สเตโนซอรัส ตัวนี้อะไรตัวเล็กๆสีเขียวๆเนี่ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเขียนชื่อมันก่อน
อ๋อ ตัวนี้ล่ะ
อัน นี่
ตัวอะไร ทีโอลินซอรัส
โอลินซอรัส อันนี้ก็ไทรเซราทอปส์มี
ไทรเซราทอปส์
สไปโน ทีเล็กสองตัว คอยาว ไทรเซราทอปส์คอยาวกับทีเล็กแองกิโลตามไปแล้วอันนี้ก็ ตัวกินพืชน่ารัก แอนดิโดซอรัส
อืม โอเค
หมด
หมดแล้ว วันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากกดอะไรนะ
กดไลค์ให้หนูด้วย
หันหน้ามาทางนี้สิ ฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์ให้ทอดด้วย
ครับ บ๊ายบายด้วย แล้วเจอกันใหม่นะครับ